สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยคัดพิเศษมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบสไตล์นี้นะครับกับ Toyota Camry นะครับคันนี้เป็นตัว Extimo นะครับเป็นตัวพิเศษจากโรงงานนะครับชุดแต่งมาจากโรงงานนะครับล้อขอบ สิบหก ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับคันนี้สภาพสวยหนึ่งในร้อยนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรนะครับรถสวยมากๆครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำไม่เคยชนดูแลสภาพมาดีมากๆครับไมล์แท้ๆนะครับใครหาใช้งานนะครับสุดคุ้มเลยนะครับสภาพนี้สวยๆเลยครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดงรถปี สองพันสิบสาม จดปี สองพันสิบสี่ นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ออโต้เบนซินครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับนี่ครับรถสวยมากๆนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยสภาพงามมากๆครับใครหา Camry นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆผ่อนได้หกปีเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับรถสวยมากๆครับกว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่เยอะรุ่นนี้อึดถึกทนและคันนี้สภาพเรียกว่าหนึ่งในร้อยนะครับมือเดียวไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรนะครับรถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับมาชมได้มาเช็คได้เลยนะครับรถสภาพสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์หลังแล้วก็ตัวนี้สวยสุดคุ้มเลยครับใครชอบ Camry นะครับสวยหรูดูดีมีระดับกว้างขวาง คันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับมาชมได้เลยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยดัดแปลงไม่เคยแต่งซิ่งอะไรนะครับรถอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็ครบจบแน่นอนสภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆแน่นอนนะครับถ้าท่านกำลังหานะครับจะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับสำหรับผมทำหน้าที่คัดและเช็คนำเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหาสไตล์นี้นะครับสวยๆเลยนะครับกับ Camry ตัวพิเศษนะครับตัว Extimo ชุดแต่งจากโรงงานภายในสวยกิ๊บๆเลยนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครหาใช้งานมาดูได้เลยนะครับสภาพสวยนะครับแบบนี้หาเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับรถสภาพนี้นะครับอยู่กับสมาชิกรับรองใช้กันได้อีกยาวนะครับไมล์แท้ๆนะครับรุ่นนี้เครื่องทนทานใช้ง่ายดูแลสบายใครอยากจะเอาไปติดแก๊สก็คุ้มนะครับรถสดๆเลยนะครับคันนี้สวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเป็นตัว Extimo โฉม Extimo จากโรงงานนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ยางขอบสิบหกดอกเต็มขับได้ยาวขับได้สบายใจรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาเลยนะครับสะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นแต่ถ้าท่านคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราทำหน้าที่นี้ให้เรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ รอรับรถที่บ้านได้เลยครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังระบบแอร์เป็นออโต้นะครับแยกซ้ายขวาเย็นหน้าเย็นหลัง เลือกได้เลยนะครับโอเคครับสวยมากๆนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับโทรเจรจานะครับชอบกดหูโทรศัพท์มาเลยครับส่งถึงบ้านเลยครับสภาพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคัดมาอย่างดีไมล์แท้ไมล์ศูนย์การันตี หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรแล้วก็ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สการันตีนี่นะครับด้านหน้านี่ทำเป็น